อันนี้นะคะเป็นเฟรนช์ฟราย ชิ้นใหญ่ราคาจริงๆน่าจะประมาณ อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมากินคอร์นด็อกชีสนะคะนี่อันนี้คือเราสั่งมาจาก ไลน์ แมน นะคะโอเคค่ะทุกคนเราพร้อมกันหรือยังขอทิชชู่ก่อนคือแบบหน้ามันมาก เรามาแกะกันเลยดีกว่าทุกคน คืออดใจรอไม่ไหวแล้วอันนี้น่าจะเป็นคอร์นด็อกชีสแล้วก็อันนี้นะคะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ skill การแกะกล่องคือไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไร ยังไงเรากินเราก็ต้องทิ้ง โหทุกคนเฟรนช์ฟรายของเขาคือน่ากินมาก ขอชิมหน่อย อืมอร่อยมาก โอเคเดี๋ยวเรามาแกะคอร์นด็อกชีสกันทุกคนคอร์นด็อกชีส ทุกคนดูความใหญ่ของคอร์นด็อกชีสเขา ใหญ่มาก อันนี้คือโรยเฟรนช์ฟรายมาด้วยนะคะก็จะเพิ่มประมาณสามสิบบาทนะคะเอย อันนี้เพิ่มเฟรนช์ฟรายมาน่าจะประมาณสิบห้าบาททุกคนคือเขาแบบอัดเฟรนช์ฟรายมาให้แบบแน่นมากนี่นะคะทุกคนอันนี้คือซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็ซอส sour cream นะคะสั่งได้สองช้อนสองซอสนะคะทุกคน นี่อันนี้คือคอร์นด็อกชีสค่ะทุกคนคือไม้ใหญ่มากขนาดสั่งไม้เล็กแล้วนะทุกคนแล้วเขาให้มาแบบใหญ่เวอร์แล้วอันนี้นะคะทุกคนอันนี้เป็นซอสพิซซ่านะคะซอสพิซซ่านี่คือ the best มากทุกคนอร่อย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเฟรนช์ฟราย ชิ้นใหญ่มากอะทุกคน คือแบบสั่งเถอะอันนี้คือแถวช่างชุยนะคะทุกคนอร่อยเวอร์เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านี่ทุกคน เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกคือแบบ น่ากินมากคืออันนี้เอ๋ยสั่งมาหลายรอบแล้วนะคะทุกคนคืออร่อยจริงๆนี่ นี่ทุกคนน้ำซอสเขาคือหอมอร่อยมากชอบมากโดยเฉพาะคนที่ชอบซอส sour cream นะคะทุกคนจะอร่อยมาก แล้วก็ ซอสพิซซ่า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลย อันนี้คือเขาไม่มีไม้ให้หรอ น่าจะหยิบใช้มือหยิบเลยนะคะทุกคนโหเฟรนช์ฟรายคือแบบ ใหญ่ยาวมาก อันนี้คือโรยผงปาปริก้าไปนะคะทุกคนคือแบบเฟรนช์ฟรายเขาชิ้นใหญ่มากจิ้มกับซอสพิซซ่านะคะ โห ซอสแน่นๆทุกคนอร่อยมากแต่อันนี้มันเย็นแล้วนะคะทุกคน อร่อย The best มาทุกคนถึงเวลากินพระเอกของเรา ชิ้นใหญ่เท่ามือแล้ว เท่าแขนไปเลยนี่นะคะทุกคนขนาดสั่งไซส์เล็กนะคะจิ้มกับ ซอส sour cream แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ จิ้มไปเลยทุกคน ซอสฉ่ำๆ อร่อยยังไงก็คืออร่อยอย่างนั้นอ่ะ อันนี้คือชีสข้างในนะคะ ชิ้นใหญ่มาก อืม ขนาดเย็นแล้วนะคะ คือแบบ ยืดมาก คอร์นด็อกชีสที่จริงใจ <coughs> อร่อยอ่ะ อืม ยืดได้อีก อันนี้คือขนาดเย็นแล้วนะคะ คือแบบ ได้มาสักพักแล้วนะคะ คือชีสยังยืดมาก ไหล ส่วนตัวชอบซอส sour cream มาก ทุกคนคือ อร่อย หอม sour cream อื้อหือ ทุกคนดู ไส้คือเยอะมาก คือแบบ ให้ชีสมาไม่ห่วงเลย ฉัน love มาก ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้คือชีสที่หลุดออกมา ซึ่ง มันยาวมากจนฉันต้องแบบกัดให้ชีสมาเยอะมาก อืม คือ ใช้ทิชชู่ทีคือเกือบ ครึ่งถุงอะครึ่งห่ออะทุกคนคือแบบเป็นคนที่ใช้ทิชชู่เปลืองมาก เอาจริงๆกินแค่นี้อิ่มแล้วนะทุกคนคือมันใหญ่มากอะตอนแรกจะสั่งไซส์ใหญ่นะคะทุกคนแต่แบบกลัวกินไม่หมด แต่พอสั่งไซส์เล็กมาคือแน่นอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปลื้มมากคือแบบชิ้นยาวชิ้นใหญ่อร่อย ชีสไม่ยืดแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือมัน เริ่มเย็นมาก ทุกคนคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คอนดอกก็เหลือแค่นี้เอง ฝืนไม่ได้แล้วทุกคนคือแบบไม่ไหว ได้เยอะมาก ร้อยยี่สิบห้าบาท อ๋อ ลืมไปอันนี้นะคะ เอ่ยได้ส่วนลดมาด้วยนะคะ สิบเจ็ดบาทเนาะ ราคาจริงๆน่าจะประมาณ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ แต่อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ส่วนลด สิบเจ็ด บาท คือ ได้เยอะมาก นี่ เฟรนช์ฟรายก็อร่อย ชิ้นใหญ่เหลือแค่นี้นะคะ รสชาติของเขาคือดีเลยนะคะทุกคนไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่หวาน เขาโรยผงมาแบบพอดีเลยนะคะทุกคนไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่เค็มเกินไป ถือว่าโอเคเลยแล้วโดยเฉพาะอันนี้นะคะทุกคน ชีสยืดมากคือแบบจะยืดไปไหน โอเคค่ะทุกคนโดยรวมก็คือโอเคดีอร่อยสำหรับใครที่อยากไปตามกันนะคะ ทุกคนก็มาตามได้ที่ช่างช่วยนะคะ หรือใครที่ขี้เกียจไปหน้าร้านนะคะ ทุกคนสามารถสั่ง ไลน์ แมนได้เลยนะคะเขาก็จะมีส่วนลดให้นะคะใน ไลน์ แมน แล้วก็ใครที่อยู่แถวปิ่นเกล้าตลิ่งชันนะคะ ทุกคนสามารถสั่งได้เลย อันนี้คือแนะนำเลยคุ้มมาก โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนคลิปหน้าจะมากินอะไรหรือว่า ไปไหนทำอะไร หรือว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย